สวัสดีครับ คลิปนี้พี่เอ๋จะมาเฉลยการบ้านของไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับ อยู่ในบทของลำดับอนุกรมนะ เรามาอ่านโจทย์กันเลยนะครับ มาดูดีว่ามีน้องคนไหนตอบถูกบ้างนะเขาบอกบอกว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับของจำนวนจริงนะครับ มีการกำหนดให้พจน์แรกนะมีค่าเป็นสามนะครับ แล้วก็ an นะครับพจน์ที่ n มีค่าเท่ากับ an ลบหนึ่งไอ้นี่ก็คือตัวก่อนหน้านะครับ เช่นถ้าเกิดว่า an เนี่ยคือ a ร้อยนะครับ an ลบหนึ่งก็คือ a เก้าสิบเก้า อันนี้คือตัวก่อนหน้า จากนั้นไปบวกกับหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ลบกับหนึ่งส่วนสามกำลัง n นะเจ้าตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยซึ่งโจทย์บอกมา สิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็คือลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับหรือตัวนี้พี่เอ๋เรียกสั้นๆว่า a infinity หรือ a t นั่นเองนะเป็นตัวที่ไกลแสนไกลนะเป็นตัวกำหนดว่าลำดับชุดนี้จะเป็นลำดับ convergent หรือว่าลำดับ divergent นั่นเองคราวนี้วิธีการทำเนี่ยง่ายๆเดี๋ยวเรากระจายมันออกมานะทีละพจน์หรือทีละตัวนั่นเองอย่างตัวแรกเนี่ยโจทย์บอกมาไม่ต้องไปยุ่งกับมันละ a หนึ่งมีค่าเป็นสามคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ a สองนะก็ง่ายๆเลยครับแทน n ด้วยสองเข้าไปในสมการเนี้ยนะครับถ้าแทน n ด้วยสองเนี่ยเราก็จะพบว่า a สองก็จะมีค่าเท่ากับนะ an ลบหนึ่งครับหรือตัวก่อนหน้าตัวนี้นะก็จะเป็น a หนึ่งแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลังสองลบหนึ่งก็คือสองกำลังหนึ่งนะโอเคกำลังหนึ่งจริงๆไม่เขียนก็ได้นะแล้วก็ลบกับหนึ่งส่วนสามกำลังสองอันนี้คือการแทน n ด้วยสองเข้าไปนะคราวนี้ a หนึ่งมีค่าเป็นสามก็แทนเข้าไปเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่ออกมาจากนั้นยังไม่พอนะเพราะเราต้องการที่จะกระจายให้มันหลายๆพจน์หน่อยเพื่อดูแนวโน้มเราก็ลองแทน n ด้วยสามเพื่อหา a สามดูนะตัวก่อนหน้าก็คือ a สองครับแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังสองลบหนึ่งส่วนสามกำลังสามนั่นเองคราวนี้ไอ้เจ้า a สองเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งหามาถูกป่ะคือตัวนี้แทนค่าเข้าไปเนี่ยคราวนี้พอเราแทนเข้าไปเป็นสามบวกกับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสองลบหนึ่งส่วนสามกำลังสามมองออกไหมตัวนี้ก็คือ a สองนะเห็นไหมแล้วก็บวกเข้าไปอีกไอ้นี่แล้วก็ลบด้วยนี่เห็นไหมคราวนี้ถ้าเกิดเราเรามาจัดดีๆเนี่ยมันจะได้เป็นสามบวกกับหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังสองเห็นไหมจัดดีๆของพี่คือพวกเดียวกันก็อยู่ด้วยกันนะส่วนตรงนี้ลบทั้งคู่เลยนะเราก็มาเป็นลบของวงเล็บหนึ่งส่วนสามกำลังสองแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสามกำลังสามคราวนี้ถ้าน้องสังเกตดีๆมันเริ่มเห็นเทรนด์อะไรบางอย่างแล้วถูกปะแต่คราวนี้ถ้าให้ชัดนะลองแทน n เป็นสี่ดูนะครับ a สี่เราก็จะเท่ากับตัวก่อนหน้านะครับหรือ a สามนะไปบวกกับเนี่ยเอาสมการนี้นะแต่แทน n ด้วยสี่นะครับไปบวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังสามลบหนึ่งส่วนสามกำลังสี่คราวนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะครับเดี๋ยวพี่เอาเจ้าตัวเนี้ย a สามเนี่ยแทนเข้าไปในนี้เปรี้ยงแล้วจัดรูปดีๆจริงๆเนี้ยเราจัดพร้อมกันได้นะมันจะกลายเป็นอะไรอะคิดในใจบ้างนะครับไอ้สามนี่ก็มาก่อนเลยถูกปะ คราวนี้ในวงเล็บเนี้ยมันจะมีตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะบวกเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังสองแล้วก็บวกเพิ่มไปอีกตัวก็คือตัวนี้นะหนึ่งส่วนสองกำลังสามแล้วปิดเห็นปะในขณะที่เจ้าลบวงเล็บเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มลบมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือหนึ่งส่วนสามกำลังสี่มันก็จะกลายเป็นลบของหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสามกำลังสามแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนสามกำลังสี่ ทันพี่ไหมครับคราวนี้ที่พี่ทำออกมาเนี่ยนะตอนนี้เราถึง เอ สี่ แล้ว นะ จะสังเกตเห็นว่า ทุกพจน์เลยนะครับมันก็จะมีสามนำเนี่ยเห็นไหม เออ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาได้เลยนะอ่าอันนี้อันนี้ เอ สาม ก็ สามนำ นะเดาได้เลยนะว่า มีคนถามหา เอ ตี นะครับหรือลิมิตของ เอ เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยมันก็ขึ้นต้นด้วยสามแน่นอน เห็นไหม คราวนี้ไอ้ข้างหลังเนี่ยถ้าบวกไปจนกระทั่งถึง infinity นะเพราะ เอ ตี นี่ใช่ไหมมันจะมาบวกกันแค่สามตัวสองตัวได้ไงถูกไหมครับนะเนี่ย เอ สี่ บวกกันสามตัวใช่ไหม ถ้า เอ ตี ก็บวกกันไปบางคนบอกพี่ infinity ลบหนึ่งนะ infinity ลบหนึ่งตัวก็ infinity นะน้องก็คือเนี่ยบวกกันไปจนถึงอนันต์เลย เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ลบแค่สามตัวนี้ละนะครับก็จะลบหนึ่งส่วนสามกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสามกำลังสามบวกหนึ่งส่วนสามกำลังสี่ไปเรื่อยๆจนถึงอนันต์เหมือนกัน ทันพี่ไหมครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมของ เอ สี่ เนี่ยที่มันอยู่ใกล้ๆมันนะกับ เอ ตี ที่เรากำลังหาอยู่เห็นปะในวงเล็บเนี่ยแทนที่มันจะแบบ จำกัดจำนวนตัวใช่ป่ะว่าเออสามตัวหรือก่อนหน้านั้นแค่สองตัวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นอนันต์ตัว คราวนี้เราสังเกตดีๆว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าอนุกรมเลขานะ อนุกรมเลขาสังเกตง่ายๆนะครับก็คือเอาสองตัวที่อยู่ติดกันนะขวาตั้งซ้ายหารจะคงที่อันนี้พี่คงไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าในไลฟ์พี่ก็พูดไปแล้วนะเรามาดูสูตรมันดีกว่าว่าถ้าผลบวกอนันต์นะ S S infinity เนี่ยก็คือลิมิตของ เอส เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ตีนะ บวกกันจนถึงอนันต์ของสิ่งที่เรียกว่าอนุกรมเลขานะ อันดับแรกเลยสังเกตก่อนเฮ้ยค่าสมบูรณ์ของ r มันน้อยกว่าหนึ่งหรือเปล่า ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มันน้อยกว่าหนึ่งนะครับสูตรของมันจำได้ไหมครับ เอ หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r เห็นไหม เจ้าตัวเนี้ย r มันคือหนึ่งส่วนสองเจ้าตัวเนี้ย r มันคือหนึ่งส่วนสาม นะครับ r หาได้ยังไงไปทวนนะก็คือเอาตัวขวาตั้งหารด้วยตัวซ้ายนะครับที่อยู่ติดกันนะอย่างคู่นี้เห็นไหม หนึ่งส่วนสองกำลังสองหารด้วยหนึ่งส่วนสอง r ตอบหนึ่งส่วนสอง นะครับพอมาเจ้าตัวนี้บ้างนะก็เห็นไหมเอาคู่แรกก็ได้นะครับขวาตั้งซ้ายหารหนึ่งส่วนสามกำลังสามหารด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสองก็ได้ r เป็นหนึ่งส่วนสามนะทวนให้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเรามาเข้าสูตรกันดีกว่านะก็คือสามบวกกับ อะไรเนี่ย ในวงเล็บนี้ใช่ไหมฮะก็ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก พจน์แรกก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับนะก็ใส่ข้างบน เอ หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสองเห็นไหมก่อนที่เราจะเข้าสูตรนี้เราต้องเช็คก่อนนะ r ของเราเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขคือใส่ค่าสมบูรณ์น้อยกว่าหนึ่งหรือเปล่าซึ่งใช่นะครับหนึ่งส่วนสองนะใส่ค่าสมบูรณ์แล้วได้หนึ่งส่วนสองซึ่งน้อยกว่าหนึ่งจริงเห็นป่ะถัดมานี่ก็ลบกับอะไร เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r อันนี้ก็เหมือนกัน r เป็นหนึ่งส่วนสามใส่ค่าสมบูรณ์ได้หนึ่งส่วนสามซึ่งหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าหนึ่งจริงก็เข้าสูตรนี้ได้ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกอีกเหมือนกันครับ แต่คราวนี้พจน์แรกของมันก็คือหนึ่งส่วนสามกำลังสอง เห็นไหม ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสาม ตัวนี้ลองไปลองคิดเลขดูนะไม่ได้ยากเลยเป็นสามบวกกับอันนี้หนึ่งส่วนสองข้างล่างก็หนึ่งส่วนสองตัดกันได้หนึ่งนะ เห็นป่ะ ลบกับไอเนี้ยเท่าไหร่หนึ่งส่วนเก้าส่วนด้วยสองส่วนเก้าเอ้ยสองส่วนสามขอโทษนะหนึ่งส่วนเก้าหารด้วยสองส่วนสาม สามเด้งขึ้นไปเก้าลงมาหารสองนะมาหาสองนั่นเองก็เป็นสามส่วนด้วยเก้าคูณสองตัดกันได้หนึ่งส่วนด้วยสามคูณสองมันออกมาได้หนึ่งส่วนหกนั่นเอง นะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่น้องจ๋าแล้วลบไปหนึ่งส่วนหก หก สี่ ยี่สิบสี่ลบไปหนึ่งได้ยี่สิบสามส่วนหกตอบช้อยหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมใครทำถูกบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับแล้วถ้าอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับโจทย์สวยๆแบบนี้อย่าลืมนะครับติดตามไลฟ์ของเราทุกวันเสาร์นะครับ